Good morning อรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์นะคะทุกคน แทนแทนวันนี้นะคะคือกักคือก็คือไม่ได้ออกกำลังกายมา2 วันแล้ว ก็วันนี้ตั้งใจจะไปออกกำลังกาย นี่ปากแดงด้วย วันนี้แต่งหน้าทาปากนะคะอารมณ์ไหนไม่รู้ แต่อารมณ์ที่แบบว่า เออนะ ถ้าออกมาอัดคลิปทำคลิปก็อยากจะให้เพื่อนๆ เจอเราในสภาพที่แบบว่า สบายตา <laughs> ไม่ใช่ตื่นเช้ามาก็แบบนะ ก็ใดๆก็คือมาทักทายกันเหมือนเดิมนะคะ ก็เม้ามอยหอยสังกันเหมือนเดิม วันนี้เราก็กะจะมาเล่าถึงเรื่องการสร้างรายได้ใน Facebook เหมือนเดิม เราจะบอกว่าตอนนี้นะคะ Facebook เป็นแพลตฟอร์มเดียวที่สามารถสร้างรายได้จากภาพนิ่งได้ และก็ได้เงินแบบเยอะ มันมีแค่แพลตฟอร์มเดียว แพลตฟอร์มอื่นๆ ตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนดูคลิป เหมือนลงคลิปอะไรประมาณนี้เท่าที่เราเห็นมานะ ยังไม่ได้เห็นแบบอันไหนที่มันจะสร้างรายได้จากภาพนิ่งได้ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆนะคะ ใครที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์ดูผมงอกเยอะมาก จะไปทำสีก็ยังไม่ได้ไปทำสักทีใครที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ ให้ขยันกระตุ้นนะคะ กระตุ้นลงคลิป เอ้ยลงภาพนิ่งเยอะๆนะคะ ลงภาพนิ่งเยอะๆนะคะ เพื่อจะไปกระตุ้นระบบนะคะ แต่ตอนนี้ช่วงนี้ระบบอาจจะแบบอืดนิดนึงนะคะ อืดอืดจริงๆ ของเรานี่เหรียญไม่ไหลมาหลายวันแล้ว ปกติจะได้แบบเหรียญขึ้นดีอ่ะ วันละอย่างต่ำสองเหรียญ แต่ตอนนี้คือเหรียญไม่ไหลไปไหนเลย ช้ามาก วันหนึ่งไม่ถึง2 เหรียญอะวันหนึ่งก็ตีไปประมาณเหรียญกว่า ได้วันละเหรียญอยู่ แต่แบบมันไม่ดันเหมือนรอบก่อนๆ แต่เราก็ไม่ท้อค่ะ ก็ลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่รู้ว่าคลิปไหน หรือโพสต์ไหนมันจะปังนะคะ เราก็สุ่มเอานั่นแหละ สุ่มโพสต์ไปโพสต์โพสต์มีอะไรก็โพสต์ไป ฮามั่ง เศร้ามั่งดราม่ามั่งทำไปเถอะ ไม่เดือดร้อนใครหรอก ถ้าคนเขาเดือดร้อนเดี๋ยวเขาก็บล็อกเราไปเองอีกเฟซของเรา หน้าฟีดของเรา เราอยากโพสต์อะไรโพสต์ไปเลยค่ะ ถ้าใครไม่ถูกใจก็มันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันก็โพสต์ไปเรื่อยๆ เรานี่ก็โพสต์ ถ้าใครที่เป็นเพื่อนเราและติดตามเราก็จะเห็นว่าเราโพสต์รัวมาก เราโพสต์รัวมากก็คือแบบ ตีไปได้สัก ทุกโพสต์15 นาทีโพสต์ทีหนึ่งประมาณนี้ แต่เราก็จะสลับกันไง เราก็จะสลับกันด้วยการที่หนึ่งโพสต์รูปภาพ โพสต์รูปภาพแล้วก็โพสต์คลิป คลิปสั้นคลิปยาวสลับกันอยู่อย่างเงี้ย ก็คือให้เฟซมันเดินตลอดเวลา แต่อย่างที่อยากจะบอกอยากจะแนะนำเคยแนะนำไปแล้วรอบหนึ่งนะ ว่า พยายามแยกคลิป กับภาพนิ่งอะ โพสต์คนละรอบกัน เพราะหลายคนชอบเอามาโพสต์ด้วยกันนะคะ เอามาโพสต์ด้วยกันแล้วทีเนี้ย เวลาเพื่อนไปเข้าไปคอมเมนต์ มัน จะ เข้าไปเหมือนเราไปคอมเมนต์ในโพสต์นั้นอะหมายถึงว่าที่โพสต์ที่มีทั้งคลิปสั้นคลิปยาวแล้วก็รูปภาพ เวลาเราเข้าไปคอมเมนต์ทีนี้พอเพื่อนตอบคอมเมนต์มา พอเราจะกดเข้าไปอ่านคอมเมนต์มันจะเด้งไปที่คลิปนะคะ มันจะเด้งไปที่คลิปแล้วทีนี้เราจะหาคอมเมนต์นั้นไม่เจอ เราจะต้องถ้าเพื่อนกดไลค์ถ้าเพื่อนกดไลค์คอมเมนต์เราที่เราไปคอมเมนต์อ่ะ เราจะต้องย้อนกลับไปดูที่เพื่อนกดไลค์แล้วเรากดเข้าไปดูตรงนั้น มันถึงจะเห็นคอมเมนต์ที่เราเข้าไปเม้นเพราะว่า ระบบมันจะเด้งไปให้ที่ คลิปยาวตลอดเวลาเลยอะแล้วมันก็หาคอมเมนต์ไม่เจอ เพราะฉะนั้นถึงอยากบอกว่าให้แยกกันลงนะคะ ระหว่างคลิประหว่างรูปภาพกับคลิป เนาะเพราะว่ามันการเข้าถึงมันจะง่ายกว่า